หวัดดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อชื่อ
พ่อไส้
พ่อชัย
บ้านนาดู
พ่อชัยอยู่บ้านนาดูตำบล
นาดี
นาดีอำเภอ
อำเภอนาเยียจังหวัดอุบล
นาเยียจังหวัดอุบลราชธานี
นี่
อายุหลายปานใดละปีนี้
หกสิบสาม
หกสิบสามปี
ครับ
เลี้ยงงัวมาจากปีแล้วนี่
เลี้ยงบ่ต้องโดนงัวแต่ว่าเลี้ยงควายมาน่ะโดนแต่ว่างัวของก็สองปี
เลี้ยงงัว งัวบ่ทันโดนวังสองปี
สองปีนี่ละนี่ละปีสองนี่
แต่ตะกี้นี่เลี้ยงควาย
ควาย ควาย
เอาช่วงงัวแพงๆนั่น
มันบ่ทันได้เลี้ยงนี่แล้ว
มีแต่ควาย
มีแต่ควายก็ได้ก็ควายก็ได้แพงนี่ก็ใครอยู่ดอกละว่าควายก็ได้ดีอยู่
แล้ว โอ้ควายก็แพงอยู่บ่ช่วงนั้น
ก็แพงไหนก็ก็
โอ้
อันเฮาก็ได้ขายสี่หมื่นห้าหมื่นอยู่อันลูกมันออกมาได้ปีสองปีจังซี่
โอ้ควายช่วงนั้นบ่
ได้สี่ห้าหมื่นอยู่เด้
โอ้ช่วงงัวแพงควายก็แพงคือกัน
ควายก็แพงคือกันอยู่
คนก็อยากหาไปเลี้ยงคือกันเนาะช่วงนั้นเนาะ
ไปเลี้ยงคือกันตอนตอนที่เขาหาควายบักแม่นั่นแม่
อืม
จังไหนราคาวิสูงเท่านั้นเท่านี้อันไหนไหนเขาหากันตอนที่เฮียเออหาควายตอนนั้น
เออเออเออเขาหา หาควายใหญ่ควายงาม
ควายงามนั่นก็
เออ
ก็มีกับของเฮามันก็ไข่แนงก็ก็ได้ก็ได้เติบอยู่คือกันแม่นบ่ได้หลายก็
ได้ ได้ขายไปจักตัว
ก็แบบว่าปีนึงสิเฮาก็ขายคือลูกเฮาเลี้ยงลูกมันได้ออกมาพร้อมกันสามตัว คือคือปีเลยปีนึงผู้ใดมันจะได้ขายได้บ่น้องควายก็ได้คันบ่ได้น้องมันก็บ่ทันเป็นตาขายได้อย่างที่ได้ก็น้องนึงนั่นล่ะ
โอ้ อืมอืม โอ้ก็คือได้น้องจังได้ขาย
จังได้ขาย
โอ้ก็ได้สามหมื่นสี่หมื่นอยู่
เออ ก็ห่วยเรื่องเตือเกินหันได้คันสามโตสิตกเขาหลายกว่าหันแล้วเป็นเงินแสนอยู่ที่
โอ้ เอาแล้วเป็นอย่างที่ได้ขายควายออกเบิดปัตตานี
มันเบื่อที่น้ำบ่มี
เลี้ยงควายมันต้องมีปัก
ที่
มี
นี่มันบ่มีหยังเฮาเลี้ยงธรรมดาที่แรกเลี้ยงแบบว่าอันไปมาปล่อยเลี้ยงปล่อยหยังไปว่านี่
สาเออ
ต่อไปต่อมาเขาเจ้าก็มีเจ้ามีจอมน้องเขาเจ้าก็
เออเออ
ล้อมฟืนล้อมไฟล้อมหยังขึ้นงัวเขาเจ้าก็ป้ล่อยตันมันก็เลยเริ่ม
โอ คือตะกี้นะเลี้ยงง่ายว่าซั่นเถาะ
เลี้ยงง่ายตะกี้ลงสาไฟกับมันปล่อยไปกะก็ถือว่าเป็นของธรรมดากะก็บ่ว่ากันน้องคนเฮาเนาะตะกี้เนาะ
โอ้ แต่ซุมื้อนี้เขาก็ล้อมเนาะ
ล้อม
ผู้ใดก็ปลูก
อันอันปลูกงัวแล้วก็บ่เป็นผู้หวังบ่ปลูกเขาก็ล้อมไฟปล่อยงัว้จังซั่นนะเฮาก็เข้าไปบ่ได้บาด
โอ ปล่อยงัว ของเขาก็มีงัวเนาะเออหรือปลูกของเขาต้องล้อมไว้
เออเขาก็มีงัว น้อยบ่ไว้เอาเอาไฟล้อมบ่แม่นลวดน้ำก็สร้างเอาไฟ
อืม ครับ ก็เลยขายควายทิ่มซะ
ขายควายถิ่มซะ
มาหาเลี้ยงงัว
บัดสิขายขายถึงแล้วบาดนี้
ฮะ
ถือได้บาดนี้ตอนตอนสิเมียนควายหนีบาดนี้
ขาย บ่
ได้เงิน ควายบ่สุดโตตอนนั้นได้ควายจักโตเหลือสี่โตหรือห้าโตได้เงินแสนสองเท่านั้น
อืมอืม
สี่ห้าโตพุ่นนะ
สี่ตัวห้าตัว
จังได้เงินแสน
ก็ยังตกตกตัวละสองหมื่นกว่าสามหมื่นอยู่
ตัวละสองหมื่นกว่าบาทก็ยังแม่นอยู่ก็ก็ยังบ่ทันถือว่าตามแท้ดอกนั้นระยะนั้น
เออ อืมอืม อืมอืม
เออ
ช่วงนั้นงัวก็เริ่มลงและล่ะเนาะ
งัวก็ลงเลยคือกัน
แม่นงัวก็ลงแล้วปัจจุบันนี้ขายควายเบิด
เออ เบิด
อยู่บ่ได้
มันมันก็นี่ละฮอดคือเขาแล้วจังซี่แล้วอันเฮาเกี่ยวเขาแล้วนี่มันสิเริ่มแดงแล้ว
เออเออ ครับ เออ
เลยเอาหนีเลย
เออ
เขาแล้ว
ปัตตานีขายควายเบิดบ่เป็นตาอยู่บ่หรือจั่งใด
ก็จักก็มันเคยเลี้ยงแล้ว
เออ
ก็เลยอยากหมุนมาหางัวลองเบิ่ง
ก็เลยไปซื้องัวมา
เออว่าว่า
ซื้อมาจากโตตอนนั้น
เขา ซื้อมาสองโคม
สองโคม
แม่เด็กน้อยม่วนนี่ล่ะ
อืมอืม
นี่นี่นี่ตัวที่เอาดูคนไว้นี่
ครับครับ
แม่ผสมบ่ติดจักเทื่อ
แม่สมบ่ติด อ้าวแล้ว แล้วซื้อมาน่ะมัน
ซื้อมาก็ได้น้อยเดียว
ซื้อมาลูกติด
ลูกติดน้อยๆเขาก็ใส่มือบ่ทันโดน
โอ้
แต่มาอยู่นำเฮาบาดนี่เอาอยู่จนบ่วิ่งบาดก็บ่ติด
อา ใหญ่อยู่บ่ตอนนั้น
นะ
แม่นั่นแม่นั่นใหญ่บ่
ห้อยใหญ่ได้แม่บักของบักบีกบักที่ทั้งนั้น
ซื้อมาหลายปานใด
ห้อยซักตอนนั้นซื้อ ถึงช่วงบางงัวลงแล้วจังได๋สามสิบเก้านี่เบาไว้งังอ่ะ
อา สามสิบเก้าคือแม่ลูก
แม่ลูก
แม่บักทึกเนาะทึกนี่
บักบิ๊กนี่บักใหญ่นี่ล่ะ
แม่บักบิ๊ก
เออ
เออตะกี้เป็นงัวน้อยอยู่
นี่น้อยอันอัน คนบ่ทันโดนนั่นแหละยังนี้
อายุหลายปานใดแล้วเดี๋ยวนี้บักบิ๊กนี่
ปีครึ่ง
ปีครึ่งป๊าดงัวปีครึ่งก็มาคักแท้
<laughs> นี่ มังกราได้อันนี้ที่ได้สองปี
มกรานี่
มังกรานี่
เออก็ประมาณอีกเจ็ดเดือนนี่เนาะ
เออหกเดือนเจ็ดเดือนปีครึ่ง
จังสิได้จังสิได้สองปี
ยังได้สองปี
โอ้แม่มันผสมบ่ติด
แม่กับโบติดแม่บักนั้นเอามาก็แบบเดียวกันอีกบาดเป็นแนวกันไปหมด
เอาโอ้แม่บักน้อยอีก
บักนั้นบักเออเฮียนข่อยนั้นบักเตี้ยน่ะ
เออเออคือสองแม่สมบ่ติด
บ่ติดวัดเสียเงินสมเป็นสิหัว
ซื้อมาเท่าใดบัดตอนนี้ตอนนั้น
อีนั่นอีนั่น อีหนึ่งเศร้าอีหนึ่งอีหนึ่งก็ถือแน่อยู่แม่บักนั้น
เออ
เศร้าเก้า
เศร้าเก้า
หมอนี่สามเก้า
เออ
เออผู้หนึ่งเศร้าเก้าผู้หนึ่งสามเก้าล่ะ
สามเก้าขายหลายปานไหน
บางขายอันแม่มันบางหันบ่
เออ
ขายสามหก
เอ้าก็ยังได้ดีอยู่นี่
สองโตนั่นล่ะ
โอ้สองตัว
เออ
เศร้าเก้า
สอง สองโตน่ะขายไปเลยสามสิบหกห้องห้องสี่หมื่น
อืม เออเออเออ
มันบ่ได้เป็นบ่ล่ะว่าจะเอาแม่ละสองหมื่นในความคิดของเฮา
เออเออ เออเออ มันสมอย่างไรก็บ่ติด
ห่วย หลอดหนึ่งหลอดหลอดกับเทื่อหนึ่ง
ครับ
โตอีกเทื่อหนึ่ง หลอดอีกเทื่อหนึ่ง โตห่วยเอาอยู่จนห่วยไม่ถึงเงินมึงทั้งสีบานสียาบามุดูกมันจังสันจังสี่หลายอย่างหลายประเด็นเนาะ
เออเออ เบิดเป็นหมื่น
ห่วยมันแปดพันอยู่
โอ้เกือบหมื่นเนาะ
เกือบหมื่นแต่ค่าสมงัวเนี่ย
สองตัวน่ะเนาะ
สองโต
ปาดตัวหนึ่งซื้อมาแม่ลูกกะสามสิบเก้า
สามเก้าเลย
ตัวหนึ่งซื้อมาแม่ลูกกะเศร้าเก้า
เศร้าเก้า
เออห้าสิบเก้า
ห้าสิบ
หกสิบแปด
น่ะ สองโค
หกสิบแปด
สองโคม
อืมสองโคมแต่ก็เหลือลูกมัน
เออบัดนี้
คือตอนนี้ก็อีแม่ใหญ่ก็เหลือลูกอ่าเหลือบักบิ๊กอยู่
เออ เอออีนั่นก็เหลือบักนั่น
เออบักนั่นก็ง้อน้อย
เอองวดน้อยที่ที่มือมันสันโดนบักนั่นเอามา
อ่าแต่ว่าขายไปสองแม่สามสิบหก
สามหก
ป้าดคือเหลือหลายแต่ละบัดตอนนี้
หลายบ่หลายจักบ่จักยังว่าโส <laughs> ของมันโสรูปโส
<laughs>
กันเดี๋ยวบ่ฮู้บ่จักว่ามัน้สิรูปหรือมันจังไดบ่เกี่ยว
โอ เออเออ
โสแล้วมันได้รูปแล้วล่ะก็
มันได้รูปแล้ว
รูปตัวรูปมันแต่สมกับโพดแล้วก็รูปใส่กันเบิดไปเลยโดด
อืม โอ้ หกสิบแปดค่าสมอีกแปดเจ็ดสิบหก เจ็ดหมื่นหกเพิ่งขายได้สามหมื่นหก
เออ เออ
เหลืออยู่สี่หมื่นเอาบักบิ๊กนี่ขั้นขายได้หลายมันได้บักบิ๊กนี่
ห่วยระยะบางหันเขามาให้อยู่อัน สองสามหมื่นอยู่บ่ขาย
บ่ขาย
เออบ่เอา
กักสิเก็บไว้เฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดเอาสิเอาไว้อันสม
โอ้ไว้สม
เออจะเฮ็ดสมแม่นเอาเองบาดคันมีอันว่าแม่งว่าหยังบัดเราเขาจะขอเฮ็ดเองบาด
อืมสมเองเนาะ
ขี้ข้านเดี๋ยวเออ
หรือชาวบ้าน
ถ้าบาดจากสมกับผสมน้ำก็เอาเอาสี่ร้อยห้าร้อยหรือหยังก็แล้วแต่
อยากสมก็มาสมน้ำเนาะ อืมพอได้ค่ากับข้าวเนาะโอ
เออ เอาคิดแบบนั้นบาดนี่
้ อู้ลุบหลายอยู่เนาะเหลืออีกสี่หมื่น
รูปลาย เออ
แล้วอีแม่งามๆนั่นดิอยู่นั่นดิ
อีนั่นบ่
อืม
อีนั่นก็บ่ทันหยังอีนั่น ซื้อมาตอนนั้นนั่นซื้อสามตัวนั่น หนึ่งสองสาม
อืม
ซื้อสี่หมื่นอยู่นะ
อืม สามตัวสี่หมื่น
เอาอีจำปานั่น
อ่าอีจำปา
กับอีพุ่น
อ่า
กับอีอันอีปอยใบนั่น
อืม
ให้เสือกอยู่นั่น
อ่าอ่า
สี่หมื่น
สี่หมื่น
เนี่ยซื้อเดือนเดือนมกรา
สี่หมื่นนี่ถือว่าถึกแล้วว่าแพง
จักแล้ว ว่าว่าว่าถือว่าแพงกับว่ามันขายเดียวนี่จักก็สิบาทเท่าไรเฮา ธรรมดาก็ว่าซื้อได้ดีอยู่แม่นบ่ล่ะเออตัวละหมื่นกว่าบาทเฮาตีเทียบไว้
เออเออเออ เออเออเออ
บางครั้งเขาสิขายแบบมันก็สิมีหรือบ่มีก็บ่จักแล้วบ่มี
แต่ว่ามันงามเด้
นะ
อีใหญ่มันงามเด้
แต่จังว่ามันก็งามอยู่
มันท้องแล้วบ่นั่น
โททับบ่
อืม
เขาก็ว่าทับไปแล้วล่ะ
บ่
น้ำเขา
มันคืออยู่บ่ล่ะ
ก็จักละก็จังมาเบิ่งอยู่แต่ว่าอีนี่มาทับน้ำเจ้าของน่ะนั่นน่ะ
โอ้ อืมอืมอืม
อีน้อยนั่น
นี่น้อย
เออ
ทับกับจักสิติดบ่ติดบ่ทันฮู้
แต่ว่าได้สี่เดือนเดียว
ได้สี่เดือนแล้ว
เออ
ติดคิดว่าติดบ่
ก็คิดว่าคันมันบ่สวย <laughs> สมโต
เออ โอ้นี่สมโตแม่นบ่ ค่าสม
โอ้พันแถวเฮามันบ่ไกลบ่จักดอกเขาเอาพันน้ำหมู่นี่
โอ้เขาพันเดียว
เออเอาพันเดียว
อืมอืมอืม แต่สมโตก็ดีอย่างเนาะ
เออ
ก็คือ มดลูกมันก็สิบ่พังง่ายเนาะอืม
เออเฮาก็ก็สิได้สมหลอดบ่หยังได้ก็โตบ่ติด
อืมอืม
ก็เลยเฮ็ดแม่นไปซื่อๆติ
โอ้ตะกี้
ซาใจก็บ่ได้ว่าตั้งสิสมหลอดดอก
ตะกี้ก็ว่าซื้อมาแพงนำล่ะก็อยากใส่ลูกตัวดีๆนำบ่จักเนาะ
เออก็ว่าเอาบักนั้นบักนี้แน่ล่ะเอ้ยก็ในความคิด
เออเออ โอ้หลังจากขายควายไปมาซื้องัวเลี้ยงนี่นี่ บ่ทันมีกำไรเลยบ่พ่อ
โอ้ยบ่มีหยังดอก
สองปีกว่านี่
บ่มีหยังแล้วมันสิมีมันแต่สิได้
แล้ว ไอ้โคมที่ว่า อ่าสามหมื่นเก้าก็สองหมื่นเก้าที่ว่าขายแม่มันไปสองตัวนั่นสามหมื่นหกนั่น
เออ
เกิดขายลูกไม่อีกสองตัวนี่มันจะได้ทุนขึ้นบ่ตอนนี้นะ
บ่ทันฮู้
บ่ทันฮู้
เออมีแต่เฮาเอาไว้ซื่อๆเท่านั้นแต่เฮาสิขาเฮาสมเฮาหยังเอาเลี้ยงเอาให้เป็นพ่อพันธุ์พ่อหยังไว้เฮือนไว้หยังซื่อๆคิดไปหั่นเอา
อืม อืมอืมเอา คือคือบักบิ๊กนี่เขาก็เลี้ยงไว้เผื่อได้ผสมให้ชาวบ้านนำเนาะ
เออ เออ
สี่ซาห้าร้อยก็พอได้ทุนคืนมาเออ
เอาเออแบบว่าอันผู้นั้นก็อยากสมก็จูมาเขาบ่มีรถก็สร้างก็แต่ว่าพ่อกันน้ำตรงน้ำหยังก็เอามาจูงมาหากัน
เออเออ อืม อืมอืมอืม
สมเอา
โอ้นี่
เออ
เปลี่ยนจากควายมาเลี้ยงงัว ซื้อมาสองโคม
เออ
สองแม่ก็มีปัญหาเลยเนาะมันบ่เป็นกำลังใจให้เฮาเลยเนาะพ่อเนาะ
มีเลย บ่มี ยอมจนยอม
จนยอม
จนว่าสิเศร้าว่านี่เอาอีนี่มาใหม่นี่อีอีนุ่มตรงเตงกับกับลูกสาวมันนี่
เออเออ อ่า เออเออ
สมเสื้อสาม
สมเทื่อสามแล้ว
อันรอเดียวเอออันผู้เดียวนะอันพันเดียวน่ะนะ
อ่า
เทื่อสุดท้ายเขาที่
รับประกัน
นั่นละสุดท้ายเขาเดี๋ยว
อืมอืม
เทื่อสาม หากได้วันที่หนึ่งนี่ก็ได้สองเดือนคันมันบ่ตัวอีกเลย
วันที่หนึ่งก็อีกสิบสี่สิบห้ามื้อนี่
นี่ นี่ละ สิบมือหรือยังละมื้อนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบอีกสิบอีกสิบมื้อนี่เนาะอ่า
เออนี่ละสิบมือสิบเอ็ดมือนี่
ก็จังสิฮู้ว่ามันตั๋วหรือบ่ตั๋ว
จักบ่ทันหูเดี๋ยวนี้มันได้เดือนก็เครื่องเดือนเปิ้นๆไปแล้วแล้วล่ะ
อืม อืมอืมแต่ว่ารอบแรกนั้นบ่เห็นแล้วว่าซั่นเถาะ
รอบแรกก็ผ่านไปแล้วเอาผสมอีกไหม
อ่า
รอบสองก็เอามามาทับใหม่เสื้อสามเขารอบสุดท้ายเขาไปหมดละเขาเขาเขาอันนี้ให้สามเสื้อ
โอ้ โอ้ก็บ่ทันแน่ติเนี่ยมันคือสมแล้วมันบ่ทันผ่านรอบเลยเนาะพอสมปุ๊บพอรอบก็ขึ้นอีกก็สมอีก
ได้ได้
เทื่อที่สาม
ได้ยี่สิบมือยี่สิบมือมันก็ขึ้น
เออ จนครบประกันเขาสามเทื่อพุ่น
นี่ละ
วันที่หนึ่งจังสิฮู้
ว่าตัวนี้ตัวนี้ผ่านไปแล้ว
ผ่านแล้วแม่นบ่นี่
ผ่านตัวสิได้สองเดือนนะวันที่หนึ่งนี่สองแล้วนี่
โอ้สองเดือนแล้วมันบ่กลับสารมาให้เห็นแล้วเนาะ
คันมันบ่กลับอัน สันดานมันอีกแต่ว่ามันมันเฮ็ด ท่านนั้นมันเฮ็ดยี่สิบยี่สิบมาอยู่ตรงมายี่สิบยี่สิบเอ็ดมื้ออยู่เฮ็ดถือกอยู่
เออเออ เออเออโอ้ยเอาพันหนึ่งเขาก็ประกันให้สามเทื่อก็
สามเทื่อ
คืออยู่ตัวละเนาะใครอยู่ดอกเนาะเทื่อละสามร้อยกว่าบาทเนาะ
เออ เขาให้สามเทื่ออยู่ แต่ว่าม่วนนั่นบ่ว่าแต่ประกันบ่ว่าแต่หยังสองโตจะขายหนีน่ะ
อืม เอาถ้าเกิดว่าวันที่หนึ่งนี้มันบ่ติดอีกเฮ็ดจังไดอีนมตรงเร่งนี่
มันก็ก็สิเลี้ยงไปเรื่อยๆจน ลูกมันสนเข้าคือม่วนนี่ที่
ว่า <laughs> ใครในแต่ยาหลายเนาะ
เออ
ไปหายามาจากทางใดแล้วนี่
พูดไปตัดมันแต่ผุนให้พวกหลาน
โอ้
ให้เขาปลูกมันเขาบ่ปลูกบานมันเกิดน้ำเดินเลยนะ
โอ้บ่ได้ปลูกหญ้าบ่นี่เลี้ยงงัวก็ได้
บ่มีแต่หญ้าธรรมดาเนี่ย
หาตัดเอาหญ้าธรรมชาติแถวนี้
หญ้าตาเออน้ำไห้น้ำอันนั้นเขามันก็เพราะ
มันหลายอยู่เนาะหญ้าแถวนี้เนาะอืม
มันก็เพราะไรทั้งนี้ใครก็สายอื่นอยู่สายสายนี่
แล้วกินให้มันมื้อละจักเทื่อนี่หญ้านี่
มัน บ่มีกำหนดดอกหัวหมด
เอาคือว่าแนวนั้น
เอาให้กันอยู่ซ้ำนั่นมันเบิด
คันคนดูก็ไปเอามา
มันเบิดก็ไปเอามามันเบิดก็ไปเอามา
มื้อนึงให้มันจักรอบบ่ตอนนี้
สองสามรอบพุ่น
<laughs>
เอาจนเหลืออันที่
สะพอมีแต่โตพี่ๆเออ
เออมันก็แบบว่าเอาอยู่หันมันก็จนเหลืออันที่อันอันอัน
เออเออ
เฮาเข้าของนี่แปลว่าหญ้าหญ้าเหลืออยู่หันแปลว่ามันอิ่ม
เออเออ
เออเฮาเบิ่งเบิ่งอยู่หันก็ฮู้
อืม ตอนแรกให้เฟื่องบ่
เอาใส่ไว้คือกัน
โอ้ตอนแรกให้เฟื่องอยู่
เอาใส่ไว้
บัดนี้เฟื่องนี่ซื้อบ่ล่ะ
เฟื่องก็ซื้อนะเว้ย
เฟื่องอัดเจ้าของหรือว่าซื้อ
อันเจ้าของก็ซื้อแล้วเสียเงินค่าอันที่
โอ้ก็ซ้ำเออเสียค่าอัดเนาะปีละหลายปานใด
ก่อน อันว่าหันก็หกร้อยนี่
หกร้อยก้อน ก้อนละสิบเท่าไหร่
เขาเอาสิบสองบาท
สิบสองบาทเจ็ดพันกว่า ป๊าดซื้องัวมากกับบ่ท่านเห็นกำไร ค่าใช้จ่ายก็จะค่าฟางแน่ค่าน้ำมันไปตัดแน่
ว่าจังว่า ว่าจักยากันยุงว่าจักเกลือเร่เกลือเลอว่าจักโอ้ย
เออ ดูแลอย่างดีว่าซั่นเถาะ
หลายอย่างเออ แมงวันตอมกับแป้งหมูแป้งหมาใส่ซีดใส่ซีดใส่ตลอด
บ่ให้กินแต่หัวอาหารก็ห้ามแค่นั้น
บ่บ่ให้กินแต่ว่าห้ามให้กินอยู่ได้ทั้งเถื่อ
ห้ามให้กินอีก
มีก็ให้กินคือกันทั้งเถื่อ
ป๊าด มืออันเดือนนึงเบิดจักสอบห้ามนี่
ห้วยคันซ่าสิไปไล่บ่ต้องไปพูดหรอก
เป็นพันบ่ เป็นพันเงินบ่
ห้วยสอบหนึ่งร้อยสี่สิบเขาขาย
บ่ สอบนึงได้จักมือบัดนี้ซื้อมา
สอง เอาว่าว่าโลดล่ะ
เอาเดือนละพันพันห้าโอ
เออ้
พันสองซะเอาตกพันสองเออเอาเบิดบ่น้อยตัวละนี่
เออ ว่าหน่อยดอก
แต่ก็ยังดูแลยังดีอยู่
เออ
ซื้อมาตัวใดก็หมันตัวนั้น
มันตัวน่ะ
อีนมยันย่านนี่ก็วันแน่คือกัน
อยู่ว่าอันนี้ละคัน ว่าอีอีแม่บักบิ๊กนั่นเฮ็ดได้เทื่อหนึ่งเฮ็ดผมน่ะได้
เออ เอออีสามหมื่นเก้านั่น
นั่นเดียวสามเดือนครึ่ง
จังกลับมาเป็น
มาขึ้น บาดเจ้าได้ไปเอาหมอมาบาดหมอหมอเล็กอยู่บ้านสร้างนี่ครับคุณสีมาโจก
ตอนนั้น ครับ เออ
เฮาสิเอาโตมาสมโดนเฮาก็บ่กล้า
เออเออ
มันโดนเกินไปหรือมันขึ้นซื่อๆป่ะคานมีลูกเอาโตมาสมเพิ่น
เออ
มันก็สิบ่คือก็เลยว่านะ
ก็เลยเรียกหมอมาโจกซะ
จ้างหมอมาเขาอีกสามร้อย
เออโจกปรากฏว่า
จกเบิ่ง ผ่านบ่มี
<laughs> โมเมนต์บ่ผ่านมีเด้
เออผ่านบ่มีก็ให้หมอเล็กน่ะมาสมบาดนี่ถ้ามันขึ้นอีกเทื่อใหม่พุ่นละ
ผ่านมามี เออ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 สรุปแล้วก็บอกติดจักเถื่อ
เออ บ่ตีจังเสือ
จนได้ขายทิ่มเนาะ
ใส่ยาก็สีได้ห้าเข็ม
อืม นั่นแหละ
ว่ามันอยู่เพิ่นเป็นหยังล่ะว่ามันบ่ตรงบ่โอ้ยบ่จักนำเขาเนาะแนวเฮาบ่ฮู้หยังดอกบ่นำ
เออ จังว่าสองแม่ค่าสมค่ายาค่ารักษาเบิดแปดพัน
แม่ดีดอก
สุดท้ายก็เลยได้ขายถิ่มซื้อๆ
ขายทิ่มแล้ว
โอ
กระจงแต่ลูกชายมันใบบาด
้ ครับเอาเอาลูกไส้มันไว้รักอ่ารับผสมเนาะ
แล้วว่า ถือบ่แพ้ก็บ่จักบาดนี่รู้รู้บ่รู้จมเห็นมาอยู่นำม่วนนี่บาด
อืม อืมอืม
เออ
ก็เหลือลูกไส้น้อยอยู่สองตัวเนาะ
เออตัว
บ่น้อยละตัวนึงบิ๊กละละตัวนึงน้อย
เออ เออ
เออสองแม่ที่ขายไปกันยังมีอ่าโคมที่ซื้อมาใหม่
เออ
อันนั้นผสมสามรอบแล้ว
เทื่อสามเขาเทื่อสุดท้ายเขาคือกัน
เกิดวันที่หนึ่งนี่มีปัญหาอีกก็จะได้สมอีกรักษาอีกมันเป็นแนวนั้น
อืม
เอาเป็นกำลังใจเด้อพ่อเด้อเป็นกำลังใจ
เออเออครับครับ
เริ่มต้นมากกับบ่งามละล่ะเนาะเลี้ยงงัวอืม
บ่งามเลยจนผมสิว่าจังซี่ได้ว่าสิสิเศร้าอีนี่สุดท้ายแล้วได้นี่
อีนมตรงเลงนี่
คันมันบ่เป็นจังว่าบาดนี่
อ่า
สิซื้อเอางัวมาฝุ่นขายกันธรรมดาซื่อๆบาด
เอ อยาเฮาหลาย
เออตัวสองสามพันเออตัวตัวตัวละหมื่นตัวละไรนี่นะเป็นงัวเถิกงัวหยังก็ซะเออเออบ่ต้องมาเอาเนี่ยเอางัวเถิกงัวแม่ก็สร้างแต่ว่าพวกเป็นสาวเป็นบ่าวนี่สิดีตลอดนี่นะ
อืม ไปหาซื้องัวโพง อืม หาซื้องัวโค้งมาขุน
นั่นน่ะผมบ่ฝุ่น
กำไรสามพันสี่พันก็ขายมัน
เอาขายบาด
มันต้องเปลี่ยนแนว
รอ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 บตัดสินนี่
คันเฮาสีเลียงเอาลูกบ่
บ่
บ่รู้
คันบ่รู้เราพอแล้วเศร้าเศร้าแล้ว
พอแล้วต่อไปซื้อๆแต่งัวจอยมาขุน
เออ
ขายเอากำไรบ่ตอนนี้
รถรถรถสิได้ลูกแต่น้ำเขาเอา
อืม
ผู้ละโตเท่านั้น
อืม
คือบางทีเราซื้อมาสองตัวก็ได้สองตัว
สั่น
ถ้าซื้ออีนั่นมาอีกก็สิได้ตัวนึงอีกก็เป็นสามตัว
โอ้
มันสิได้แต่ลูกน้ำเขามันก็
ได้แต่ได้แต่ลูกนำเขาแม่ขายลูกเบิดเนาะ
ตายแล้ว
<laughs> คนบ่รู้ก็บ่รู้ตั้งแต่ต้นอีหลีเนาะ
เออก็แพงอีนี้ได้ อยู่งัวก็อยู่คนอาทิตย์ละแดนตัวนึงซื้อมาแต่เสียวในเหี้ยเฮานี่ได้อีแม่บักเตี้ยข่อยนะ
เออ ครับ เออเออ
มันก็บ่สมควรสิว่าเป็นแนวเดียวกัน
เออ
ข่อยซื้อมาบักใหญ่ลูกมันใหญ่ก็ข่อยก็บ่ว่าดอกแม่นบ่ล่ะเสือกลูกยังสิบือก็บ่ทันโดนโหทอดหูมือเกิดอยู่
เออ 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 มันก็ฮู้ว่ามันมีลูกอยู่
มันก็เคยมีมาอยู่เนี่ย
เออ
ก็บ่เขาบ่ได้ต้มได้ตุ๋นอีหยัง
แต่ว่ามาอยู่นำเฮามันละเป็นไปแนวนั้น
มันก็เป็น
แสดงว่ามันบ่ลุนำเฮา
มันบ่รู้
เอ้า
อีนั่นมันก็สิบักบิ๊กนั่นเขาเอามาก็น้อยๆจนนั้นเอาหมอเล็กมาฉีดยาเขาบ่ฉีดยาฆ่าพยาธิกับยาแก้ไข
เออ ก็เบิ่งเอาจนบักบิ๊ก
บ่แล้วเขาก็เอาสลิงบ่ดูดเอานั่นเขาว่ามันน้อยแห้งอันบ่บ่บ่อยากฉีดมัน
ครับ
ยามันแพ้เขาว่าเขาก็เลยเอาสลิงใหญ่ๆเฮาดูดเอายาไปบ่ล่ะ
เออๆเออ ๆ ป้อน
แดกเข้าปากคุณป้อนเอาจับหูป้อน
ก็เบิ่งติล่ะซื้อมาจนบักบิ๊กได้ปีครึ่งมันก็ยังสมบ่ติดจนได้ขายทิ่ม
ขายที่มังหันที่บางนี่เราบางเดือนมกราอันกุมภาเฮาบางนี่ละปีนึงเลยที่ขายเอามารอบปีเลยกับตกปีปั๊บก็ขายเลย
มันเป็นแนวนั้น เออ นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าคนบ่ลุเนาะพ่อเนาะ
เออแม่นตัว
เอาเป็นกำลังใจ
ครับ
คันมันบ่ลุอีกอีแม่ตรงเลงนี่
เออ
เฮาก็หาเปลี่ยนเป็นแนวใหม่
เปลี่ยนแบบเอามาเลี้ยงคือว่า
หญ้าเฮาหลายอยู่ตัวละพ่อ
เออเอามาเลี้ยงแบบอันเอางัวจอยงัวหยังราคาบ่สูงปานใดก็สร้างมันเฮามาเฮ็ดให้มันตุบรูปขึ้นบาด
แม่น เออ มันตุบรูปขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ
ขายบาด
สั้นตัวกำไร
บ่เออบ่ต้องคิดต่อว่าอันมึงสิมีลูกบ่มีลูกบ่ได้เกี่ยวบาดนี้แต่ว่า
อ้วนอย่างเดียว
สมควรพอขายขาย
ขอบคุณพ่อชัยหลายๆ
ครับครับ
นี่ก็อีกประสบการณ์ของคนเลี้ยงงัว
ครับ ครับ
ที่เริ่มเลี้ยงกับบรรลุ
เออขายควายก็ขายขายต่ำอยู่แล้ว
อืม อืม
บักค้าไปซื้องัวมาก็ก็ก็ว่าซื้อต่ำเลยล่ะระยะนั้นงัวสองโคมก็บ่แพงบ่ถึงแต่กี้เขาซื้อโคม
อืม อืม โคมละเป็นแสน
นึงก็เท่าไรเท่าไรผุนเนาะเป็นแสนเฮาก็ว่าเฮาซื้อได้ถูกอยู่
อืม อันนี้สองโคมกับหกหมื่นกว่า
ล่ะ
หกหมื่นแปดแมน
มันก็ถือว่าถูกอยู่แต่กี้โคมเดียวเขาก็ซื้อ หกหมื่น เขาก็ซื้ออยู่
แมนแมนครับ แมน
พอลุงหลายซื้อมาก็แสน
มันเป็นน้ำเฮาบรรลุเองเนาะพ่อเนาะเป็นกำลังใจ
เป็นน้องเฮาบ่ดู ครับครับครับ
พ่อกันคลิปใหม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ